HOT ISSUE รู้นี่ยังข้อเสนอเดียวที่แซ็ค สไนเดอร์จะกลับมาทำหนัง DC HOT ISSUE รู้นี่ยัง หลังจากมีกระแสเรียกร้องมานานนะครับ สุดท้ายแซ็ค สไนเดอร์ก็มีโอกาสปล่อย Justice League Snyder Cut ให้แฟนๆ ได้ดูจริงๆ ครับ จนสามารถปิดไตรภาค DC ของแซ็ค สไนเดอร์ลงได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ถึงอาจจะไม่สามารถพูดคำว่าสมบูรณ์แบบได้ 100%นะครับ เพราะว่าใน Justice League ก็มีการทิ้งประเด็นต่างๆ และก็ความเป็นไปได้ต่างๆ เอาไว้พอสมควร แต่สุดท้ายแล้วมันก็จบลงระดับหนึ่งแล้วครับ แล้วไอ้ที่แซ็ค สไนเดอร์เคยหยอดไว้ ก็น่าจะไม่มีทางได้สานต่อแล้วครับ เพราะณปัจจุบันจักรวาล DC กำลังจะปิดฉากลงอย่างเป็นทางการครับ หลังจาก Aquaman and the Lost Kingdom เข้าฉายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ แต่อย่างไรก็ตามแฟนๆ ก็ยังอยากดูเรื่องราวซูเปอร์ฮีโร่สาย dark ที่เต็มไปด้วยภาพที่อึมครึม แล้วก็เนื้อหาเครียดๆแบบแซ็ค สไนเดอร์ต่อไปครับ ซึ่งเจ้าตัวเองนะครับแซ็ค สไนเดอร์บอกว่าพอแล้วกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ DC เพราะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับเรื่องราวทั้งหมดนี้อีกแล้วครับ เจ้าตัวเปิดเผยว่าเพิ่งจะติดต่อกับทางเจมส์กันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของ DC ครับตามประสาคนคุ้นเคย เพราะว่าเจมส์กันเองก็เริ่มต้นการทำงานในการเป็นคนทำหนังเกรด B ทุนต่ำครับแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับผลงานระดับฮอลลีวูดเป็นครั้งแรกในการเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Dawn of the Dead ของแซ็ค สไนเดอร์นั่นเองครับแซ็ค สไนเดอร์บอกว่าตอนที่ติดต่อไปเนี่ยไม่ได้คุยกันเรื่องงานโดยตรงครับแต่เป็นการให้กำลังใจเจมส์กันว่าอยากจะเห็นการ reboot ครั้งนี้ของ DCU ให้มัน work จริงๆสักทีครับ สำหรับตัวของแซ็ค สไนเดอร์นะครับบอกว่ามีเงื่อนไขเดียวครับที่เขาจะกลับไปทำหนังซูเปอร์ฮีโร่อีกครั้ง ก็คือถ้าเขามีโอกาสหยิบเอา The Dark Knight Return มาสร้างเป็นภาพยนตร์นั่นเองครับ The Dark Knight Return นะครับเป็นผลงานในปี 1986 นะครับเป็นการ์ตูนฉบับพิเศษที่เล่าเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่วัยกลางคน เนื้อหาเนี่ยซีเรียสจริงจัง ซึ่งแซ็ค สไนเดอร์บอกว่าตัวเองได้รับอิทธิพลของงานเขียนฉบับนั้นมาโดยตลอดครับและหลายคนก็มองว่าแซ็ค สไนเดอร์ยังหยิบเอาหลายๆ อย่างของ The Dark Knight Return มาใส่ไว้ในงาน Batman v Superman Dawn of Justice เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบเอานักแสดงวัยกลางคนอย่างเบน เอฟเฟล็กมารับบทเป็นบรูซเวนการเล่าเรื่องการต่อสู้ระหว่างแบทแมนกับซูเปอร์แมนและชุดของแบทแมนที่สวมเพื่อต่อสู้กับซูเปอร์แมนก็มีลักษณะเหมือนกับชุดเกราะที่ได้รับอิทธิพลมาจาก The Dark Knight Return นั่นเองครับรวมไปถึงบรรยากาศที่สิ้นหวังและก็ความหดหู่ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องครับ ตอนนี้เจมส์กันนะครับเป็นคนดูแลภาพรวมของ DCU ครับซึ่งก็ไม่ได้มีการใส่เรื่องราวของ The Dark Knight Return ลงไปในหนังครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ดู The Dark Knight Return ในฉบับของแซ็ค สไนเดอร์นะครับเพราะอย่างที่เราได้เห็นว่าโจ๊กเกอร์ของท็อดด์ ฟิลิปก็เป็นภาพยนตร์ที่มีจักรวาลเป็นของตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวข้องกับภาพรวมของจักรวาล DC DC Extended Universe หรือกระทั่ง DCU อันใหม่เลยครับ ดังนั้นเราต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้ว The Dark Knight Return งานที่จะกำกับโดยแซ็ค สไนเดอร์โปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในอนาคตครับ และนี่แหละครับความคืบหน้าล่าสุดกับความสัมพันธ์ระหว่าง DCU กับแซ็ค สไนเดอร์และโอกาสในการกลับมากำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ของผู้กำกับหนังฮีโร่สาย dark อย่างแซ็ค สไนเดอร์ครับ ทั้งหมดนี้คือ HOT ISSUE รู้นี่ยังในคลิปนี้นะครับ สัปดาห์หน้าผมจีนวิวเฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool.